ทักทายกันสบายดีสวัสดีวันอาทิตย์เนาะจ้ะทุกคนจ๋าโอ้ยแม่มาทำอะไรวันนี้ทำไมแม่ใส่หมวกรู้สึกหนาววันนี้รู้สึกหนาวนิดนึงนะจ้ะทุกคนอากาศข้างนอกแดดออกนะแต่ว่าอุณหภูมิอะ คือ2-3อะไรเงี้ยคือบวก2-3คือค่อนข้างหนาวอ่ะจ้ะทุกคนขนาดอยู่ในบ้านเรายังหนาวเลยอะ <laughs> ก็เลยใส่หมวกนิดนึงจ้ะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวมาตอบคำถามที่ บางคนถามมาเนาะจ้ะว่า ทำไมฝรั่งถึงตุนกระดาษทิชชู่เยอะจังทำไมฝรั่งถึงใช้กระดาษทิชชู่เยอะจังก็จะมาบอกเนาะในช่วงโรคระบาดไวรัสโควิด -19 นี่เนาะทำไมฝรั่งถึงตุนกระดาษเพราะว่าเนาะทุกคนจะบอกว่าเพราะว่า ห้องส้วม หรือห้องน้ำหรือ ห้องส้วมนี่แหละจ้ะ เวลา ฝรั่งเขาเป็นแบบส้วมแห้งอะทุกคนเขาเรียกว่าส้วมแห้งเนาะก็คือไม่แล้วก็ไม่มี สายยางฉีดเพื่อทำความสะอาดสายยางน้ำฉีดตูดอะไรเพื่อทำความสะอาดเขาเลยต้องชำระล้างด้วย กระดาษทิชชู่นะจ๊ะกระดาษทิชชู่ในการ ไม่ว่าเราจะฉี่ไม่ว่าเราจะขี้ก็ใช้กระดาษทิชชู่ในการซับแล้วก็ทิ้งลงไปในโถส้วมแล้วก็กดให้มัน ละลายไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาไม่มีสายยางฉีดตูดเหมือนบ้านเราเนาะทุกคนทำไมฝรั่งเขาถึงตุนกระดาษทิชชู่ในช่วงโรคระบาดนี้เนาะจ๊ะบางคนเขา ไม่ได้ไปทำงานบางคนเขากักตัวอยู่ที่บ้านเพราะในสถานการณ์อย่างนี้เขาให้ประชาชนกักตัวที่บ้านใช่ไหม ทุกอย่างมันเลย การเข้าห้องน้ำมันเป็นเรื่องปกติบางคนเข้าบ่อยบางคนเข้าไม่บ่อยบางคนชำระบางคนท้องเสียบางคนคือต้องใช้กระดาษทิชชู่อย่างเดียวเลยจ้ะในการชำระล้างอีแม่ก็เป็นเหมือนกันนะจ๊ะก็คือ แต่ของข่อยดีน้อยจ้ะ <laughs> อันข่อยเอากระดาษทิชชู่นะจ๊ะอันเหยาะน้ำหมายถึงเปิดน้ำนิดนึงให้กระดาษทิชชู่เปียกแล้วค่อยชำระล้างตูดล้างอะไรเวลาเราขี้เราเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยคืออีแม่จะใช้แต่กระดาษทิชชู่เช็ดเลยก็ไม่ได้ถ้าออกไปนอกสถานที่อันนั้นค่อยว่าอีกอย่างหนึ่งแต่ในบ้านอีแม่ทำอย่างนี้ด้วยจ้ะ ก็หมายถึงว่าเราใช้กระดาษทิชชู่เปิดน้ำใส่นิดนึงแล้วก็ชำระล้างซึ่งเราทำแบบนี้เนาะส่วนฝรั่งก็คือเขาก็เช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษทิชชู่อาจจะละลายรอบแล้วแต่บุคคลเนาะจ้ะแล้วแต่ทำไมนั่นแหละจ้ะทำไมถึงเขาตุนกระดาษทิชชู่เนาะเพราะว่าหนึ่งละเขาไม่มีสายยางสายน้ำฉีดตูดเหมือนบ้านเราเนาะจ้ะ นั่นแหละเขาก็เลยสองเขาก็เลยต้องใช้กระดาษทิชชู่ในการชำระล้างเนาะจ้ะหายสงสัยแล้วเนาะจ้ะทุกคนนั่นแหละ เราจะบอกว่านะเดี๋ยวไปดูว่าอีเมมือนี่สิอีเมสิเฮ็ด ไข่นกกระทาทุกคนไข่นกกระทาขนมไข่นกกระทาหรือบางคนนะจ๊ะบางคนบางภาคเรียกไม่เหมือนกันนะบางคนบางภาคเรียกไม่เหมือนกันส่วนที่แม่ทำไข่นกกระทาเนาะจ๊ะมันชื่อว่าไข่นกกระทาบางคนเรียกขนมไข่เต่าเนาะจ๊ะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างเนาะจ๊ะทุกคน เคจ้ะทุกคนขนมไข่นกกระทาของเราก็มีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะจ๊ะอันนี้เป็นมันหวานเนาะจ๊ะ ซึ่งเรานึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะประมาณ500กรัมจ้ะ มันหวานนึ่ง500กรัม แป้งมัน200กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์50กรัม น้ำตาลทราย160กรัม กะทิ90กรัม เกลือ1ช้อนชา ผงฟู1ช้อนชาจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า บี้ก่อนบี้มัน ได้เลยจ้า บี้มันละเอียดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่แป้งลงไป แป้งมัน แป้งสาลี น้ำตาล คลุกเคล้าจ้ะมือล้างแล้วนะทุกคน มือล้างแล้วไม่ต้องห่วง คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ผงฟู เกลือ เคี่ยวเข้ากันเลยจ้ะ ได้ประมาณนี้แหละ นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวไปนิดเดียวอันนี้ใส่กะทิเลยจ้ะทุกคนคือถ้าใส่เยอะเดี๋ยวแป้งมันจะเหลวดูแล้วสถานการณ์เหลวแป้งมันจะเหลวจ้ะทุกคน
ดูของผู้ช่วย
ใส่อีกนิดนึงเล็ก จริงๆ ใส่หมด90 กรัมไม่ได้เลยกะทิเหลวเพราะมันหวานเนี่ยจ้ะเขาค่อนข้างจะมีน้ำเยอะ ไม่งั้นเราก็ต้องใส่แป้งเพิ่มใช่ไหมเล็ก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ใส่โอเคก็จะได้ประมาณนี้แต่ทุกคนเดี๋ยวพักไว้แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยมาทำเป็นวงกลมวงกลมเนาะจ้ะปั้นๆนะทุกคนนั่นแหละ
อืม ครับ
คน <laughs> น้ำมันร้อนปานกลางจ้ะทุกคน ก็ใส่ไป ปั้นแล้วก็ใส่ ดูเล็กปั้น เท่าไข่หงเลยเล็กเอ้ย
สวย อือฮึ
มันเริ่มเลย อันนี้ไฟปานกลางก่อนนะจ๊ะเพราะว่า เดี๋ยวให้ เขา อันนี้ก่อน ตอนนี้ยังไม่ เซตตัวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะให้เซตตัวก่อน ดูว่าไข่นกกระทาแม่จะเป็นไหมทำไม่เคยสำเร็จสักทีเลยจ้ะทุกคนจ๋าโมโหตัวเองเลยด้วยจ้ะเฮ็ดหลายรอบแล้วเลยจ้ะ ทำหลายรอบมากแต่ไม่เคยสำเร็จ นี่เริ่มเซตตัวแล้วจ้ะทุกคน
Ferdig? Ja, snart.
เริ่มเซตตัวแล้วเราไม่มีตะแกรงเนาะจ้ะเราไม่มีตะแกรงเราต้องใช้ไอ้ตัวนี้ไลลอนเอา <laughs> พี่แม่ก็สิใจเย็นๆเติบเลยจ้ะมันสิเป็นให้แม่บ่จ้ะ ถ้าเป็นก็ดีใจถ้าไม่เป็นก็เสียใจ
Nå har jeg gjort fire.
โอ้โหทำช้าจัง
ใช่เราต้องสวย
เหรอต้องสวยใช่ไหม
ดูผมทำสวยดู
เหรอ
อือฮึ
นี่จ้ะมันสิเป็นบ่ ไข่นกกระทา
ได้ค่ะครับ
เหรอ
อือฮึ
ถ้าเรากดอย่างนี้มันก็จะพองตัวนะทุกคนนี่เห็นไหม ถ้าไม่เคยสำเร็จสักทีจ้ะทุกคนจ๋าแม่ทำไข่นกกระทา จะได้กินมาเล็กเอ้ย มีอะไรเป็นผู้ช่วยอะไรผู้ช่วย
Jeg ruller for deg.
เหรอ
To deg.
ได้กี่
Check.
เป็น7 ลูกแล้วเหรอ
Mhm.
จ้ะทุกคน ใจเย็นๆเนาะจ้ะจังสิได้เนาะนี่ทอดไปเรื่อยๆเนาะ ครึ่ง พี่น้องเอ้ยสิเป็นบ่ไข่นกกระทาอีแม่แอนนะจ้าทุกคน สิเป็นบ่จ้า
Det ser ut som gull egg.
ได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเหี่ยวหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะจ้าทุกคน น่ากินเลยบ่
อือฮึ
น่ากินแล้วบ่เล็ก
ครับ
ดู
อือฮึ
ตอนนี้เดี๋ยวเร่งไฟขึ้นนะจ๊ะเดี๋ยวให้มันกรอบข้างนอก เราว่าคิดว่ามันได้สักระยะหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เร่งไฟให้ร้อนขึ้นมานิดนึงจ้ะ
อืม
แม่ใส่หมวกเลย ไข่นกกระทา จะเหมือนไข่อะไร <laughs> เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งอันนี้คืออเล็กซ์เป็นคนปั้นนะจ๊ะ
เพราะว่าสวยมาก
ลูกใหญ่มากเหมือนไข่หงส์เลย
สวยมาก
ลูกใหญ่จริง
อ่ะ Visa en din då.
En min sån liten sån här mamma
Mm.
sån här
Jag gör det med rund.
เหรอ อีแม่เร่งไฟขึ้นมาระดับหนึ่งเลยจ้ะอีแม่ก็สิทอดให้มันเหลืองกว่านี้แน่จักหน่อย จักหน่อยหนึ่งจ้ะ พี่น้องจ๋าได้หรือยังอีแม่ว่าได้แล้วเนาะจ้ะแม่ว่าได้แล้วนะ
อือฮึ
ดูว่าเราพอเราเอาตักขึ้นเนี่ยจ้ะ มันจะยุบตัวหรือเปล่าด้วยนะเพราะว่า ย่านมันยุบโตจ้ะ
อืม
ถ้ามันยุบโตแสดงว่าอีแม่เฮ็ดบ่ถูกต้องเลยจ้ะ ตักขึ้นเลยจ้ะ หรือจะให้กรอบกว่านี้เอาเบรนกว่านี้ไหมหรือพอแล้ว
ไม่ พอแล้ว
เหรอ
อือฮึ
โอเคอเล็กบอกพอแล้วอีแม่ก็จะเอาขึ้นจ้ะ นี่
อืม
ใส่นี่เลย
โอ้
โอ้สวยเนาะ
อืม ใหญ่มันสวย
ใส่ใหญ่ด้วยสวยด้วยแห
อือฮึ
แต่ถ้าตัวใหญ่ๆนี่คือของอเล็กใช่ป่ะ
อือฮึ ดูอันนี้ของแม่
อันนี้ของอีแม่โอเค
อือฮึ
ดูทุกคนมาดู สวยเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวดูว่าเย็นแล้วจะยุบตัวไหมเดี๋ยวเราจะปั้นให้เสร็จจ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเราได้เยอะหรือเปล่าเนาะ
อืม
เลยจ้า รู้เวลาจริงๆพี่น้องจ้า
Yeah.
ไข่นกกระทาเราไม่ยุบนะทุกคนยังเป็นก้อนอยู่เลยอะ ดีมากเลยเดี๋ยวชิมก่อน ดู เป็นก้อนเลยไม่ยุบเลยแข็งๆข้างนอก ชิมแล้วนะ กรอบนอกนุ่มใน
อือฮึ
ป๊าป๊ามาดิแล้วไปยืนแอบอยู่นะ
Yeah.
เอ้า เดี๋ยวจะให้อเล็กชิมด้วยอเล็กปะ
I take the eye.
ไข่นกกระทาเป็นยังไง
อืม ดูอันนี้ของแม่
มาให้แม่หนึ่ง
อ่ะอันนี้แม่ไม่ได้ ดูผมอ่ะ
แซ่บปะ
แซ่บ
Vänta.
อร่อยมาก
Måste ha en av mitten.
ดูทุกคน สวยมากเลยแล้วแข็ง
I'm not sure. Must take one more. Taste.
เหรอ
Wait.
อืม
อร่อย มาก
This was a little bit different. I take one more try. Oh, it was good. Yeah. No, it's the same like the other two. I think it was different.
Different อะไรอ่ะ
That's why I tried three.
โอ้โห
I don't see they were same.
เป็นไงเล็ก
อืม
Oh, but is this a different one?
ยาย อร่อย
Up to you.
Different color?
ยายอร่อยกว่าเล็ก
Up to you. เหรอ
This blue? Yeah.
อือหือ อือหืออร่อยว่ะ
Yeah. อร่อยมาก
ดูพี่น้องไม่ยุบเลย ดีมาก อือหือ ขอบคุณนะเล็กนะ
ครับ
อืม
Coco Papa.
ไม่
ขอบคุณแมทธิว
I come try.
อือหือ
Jag husker när jag kommer röra lite mamma.
อร่อยไหม
You know, when you some specialists must come and try to see it's good or not.
อือหือ โอเคจ้ะทุกคนมื้อนี้ก็ทำสำเร็จเพราะว่าไข่นกกระทาเรายังเป็นก้อนกลมๆอยู่เลยจ้ะทุกคน
But this look little bit old.
นี่ โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า